เบิ่งติผักชีหอม
ใส่ โอ้ ไปเบิ่งแต่หมู่เพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง
นี่
บัดเดี๋ยวมาเฮ็ดของเจ้าของแล้ว ได้ผลครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ ใส่ ใส่ ใส่
นี่ฮากมันก็สิลงไปหากิน
โอ้ หลังฝนจะเห็นฟ้างามครับ หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ ต้องการอยากจะสร้างแหล่งอาหารปลอดภัยใกล้บ้านนะครับ ให้มีอยู่มีกินครับ หรือจะขยายต่อยอดเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้ครับพี่น้องครับ เป็นแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ ข้างบ้านของบ้านหนุ่มโพธิ์ไทรพุ้นละ ปลูกผักข้างบ้านไว้กินครับพี่น้องครับ ผักชีลาว ผักชีหอม ผักอีตู่ พืชผักสวนครัวนะครับ เอาแบบง่ายๆ แบบลดขั้นตอนของการบริหารจัดการนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์บ่หลาย เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบใดครับ จั่งได้มาต่อยอดมาขยายผล ไปเยี่ยมไปชมพี่น้องบ้านเฮาได้ เพื่อเป็นแนวทางของการทำการเกษตรนะครับ แบบมีอยู่มีกินนะครับ มีใช้ในครัวเรือนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมไปชม ไปทำความรู้จักกันเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ เชิญครับ หลังฝนจะเห็นฟ้างามครับ หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆ วิถีใหม่สร้างรายได้ครับ ผมหนุ่มโพธิ์ไทร พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกผัก ปลูกผักในกระถางครับพี่น้องครับ ปลูกผักอยู่ผักกิน ไว้ใช้ในครัวเรือนครับพี่น้องครับ ง่ายๆ อ่ะ สวัสดีครับยายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
มื้อนี้สิปลูก
<coughs>
ผักไร้ดิน
โอ้
ปลูกผักไร้ดิน
ครับ
ไว้ถ้ากิน
โอ้ อันนี้อยู่ในขั้นตอนใดครับนี่
อันนี้ขั้นตอนแล้วแหละนี่
โอ้ ขั้นตอนแล้วแล้ว
<laughs> เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เอาขุยบักพร้าวซื่อๆ มาแช่น้ำ แช่น้ำ อุปกรณ์ก็สิมีขุยบักพร้าว มีตะกร้า แล้วก็มีเมล็ดผัก แล้วก็มีกล่องโฟม
โอ้
มีกล่องโฟม มีปุ๋ย AB เฮาก็เฮ็ดง่ายๆ ไว้กินอยู่ครัวเรือนเฮานี่แหละ
โอ้ อุปกรณ์มีนี่เนาะ
มีแค่นี้
โอ้
บัดนี้ขุยบักพร้าวเฮาก็เอามาแช่น้ำซะก่อน แช่น้ำเฮาก็ปั้น
บอกอธิบายให้พี่น้อง
ปั้นปั้นให้มันจังซี่
ปั้นให้มันหมาดบอก
ปั้นให้มันหมาด แล้วก็เอามาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าเฮาก็โรยเมล็ดผัก
ครับ
แล้วก็เอาโปรยๆ ลงแหน่จักหน่อย พอได้ปิดเมล็ดผักบางๆ
บางๆ โอ้ อันนี้ผักหยังครับนี่
อันนี้ผักชีหอม
ผักชีหอม ก่อนหน้านี้เฮาได้ปลูกมาก่อนแล้วบ่
ปลูกมาก่อนแล้ว ประสบความสำเร็จว่ามันงาม ก็เลย
โอ้ ขยายผลมาทางพี้
ก็เลยเฮ็ดอีก
โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ เอาไว้ในมุ้งเลยบ่ครับนี่
ไว้ในมุ้งกันไก่
โอ้โห ผักกางมุ้งครับ โอ้
ที่กางมุ้งนี่ว่าหยังได้กันไก่
กันไก่ เออ กันไก่ครับพี่น้อง แต่กี้เป็นมุ้งหยังครับนี่ คือซื้อ
มุ้งตั๊กแตน
มาใส่โดยเฉพาะ โอ้ มุ้งตั๊กแตน บัดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมุ้งปลูกผัก
เป็นมุ้งปลูกผัก
กว้างยาวสูงเท่าใดครับนี่ มุ้งเฮานี่
โอ้
กว้างได้
กว้างก็สิ 2 เมตร ยาวก็สิ 3 เมตรพุ้นละ
ยาว 3 เกือบ 4 เมตรครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับพี่น้องป้องปายที่อยากปลูกผักกางมุ้ง แต่ว่าใช้ทุนสูง แต่มุ้งอุปกรณ์ซื้อมานี่เฮาอยู่ราคาเท่าใดก่อน
โอ้ ก็
มาเย็บเองบ่
เย็บเอง
เย็บเองครับพี่น้อง เฮามาเย็บเอง ก็ประหยัดครับ มุ้งตาที 32 ครับ มุ้งตาทีขนาด
กันไก่ 32 ซื่อๆ ค่ะ
กันไก่ ไก่หลายครับพี่น้อง
<laughs> กันไก่ซื่อๆ
ไก่ตี ไก่ต้ม
เฮ็ดแนวนี้เฮาก็ดูแลง่าย พืชผลผลิตเฮาก็งาม
โอ้ ดูแลจัดการง่าย
แม่น
บ่ต้องใส่ดินแม่นบ่ ส่วนผสม
บ่ได้ใส่ดินเลยค่ะ ใส่แต่ขุยบักพร้าวอย่างเดียว
โอ้ ขุยมะพร้าว ออร์แกนิก ปลอดภัย
ปลูกในกับตะกร้า
โอ้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ที่มันสำเร็จแล้ว งาม
ครับ
เฮาก็ปลูกไว้ในครัวเรือนเฮานี่แหละ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก
โอ้ เอาไว้กินเนาะ
ไว้ถ้ากิน เฮาบ่ได้ขายนะคะ ปลูกผักข้างบ้าน
อัตราการเติบโตนี่เป็นจั่งใด เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
อัตราการเติบโตนี่ 100 เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้ จักมื้อได้เก็บหมากผลนับแต่เฮาปลูกมื้อนี้ครับ
ก็แล้วแต่ระยะเวลาของผัก
เออ ผักชีหอมเอา
ผักชีหอมก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จั่งสิงอก
โอ้ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วเด้นี่
ประมาณ 45 มื้อก็งามแล้ว
โอ้ นี่ผักชีหอมโรยลงไปครับ
บ่ต้องอีหยังมากมายเลย บ่ต้องไปทุบ บ่ต้องไปแช่เลย
โอ้
เฮ็ดจั่งซี้โลดง่ายๆสไตล์บ้านเรา
โอ้ ง่ายๆ โอ้ โอ้
สไตล์คนขี้คร้านนะ
เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
แต่ผลคุ้มค่าเนาะ
สิไปเบิ่งความสำเร็จ หว่านลงไปหลายๆ โลด
โอ้
มันขึ้นหนา เฮาก็หลกไปนำ
โอ้
อุ๊ย ตาย
ดีดีดี เดี๋ยวนี่ อันนี้คือแปลงขยายผลเนาะ
อันนี้คือแปลงขยายผล
แปลงขยายผล บ่มีส่วนผสมของดิน
ไม่มีส่วนผสมของดิน
ขุยบักพร้าวซื้อมาหลายปานใดครับนี่
ขุยบักพร้าวซื้อมาสอบละ 100 กว่าบาทเนี่ย
สอบละ 100 กว่าบาท
ก็ได้หลายอยู่
ในการ เฮาแช่น้ำไว้โดนปานใดแล้วเนี่ย
แช่น้ำไว้ให้มันนี่ล่ะ เฮาก็ทำความสะอาดขุยบักพร้าวซื่อๆ เพราะว่าลางเทื่อมันมีสิ่งสกปรก เฮาก็ทำความสะอาด นี่ก็แล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้ว
เอาไปลงเรียบร้อย
จากนั้นเฮาเอาเข้ามุ้งเลย
เข้ามุ้งเลย
โอ้ ปลูกผักกางมุ้ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวอุปกรณ์ทางในนี่มีหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ อันอยู่ในโฟมนะครับ
ก็มีปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ย AB
ปุ๋ย AB นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ ใส่น้ำหลายปานใดครับนี่
ใส่ปุ๋ย AB ก็ให้มันอยู่ประมาณเสี้ยๆ ก้นกระจาด
โอ้ อยู่เสี้ยๆ ก้นกระจาด
อันนี้ยังบ่ทันได้แล้ว ถ้ามาเบิ่งผลไป สิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งอันที่สำเร็จแล้วว่ามันงามปานใด
ไป ตามมาครับพี่น้องครับ โอ้ แปลงนี่แม่นบ่ครับ
แปลงนี่ค่ะ
ห่วย เฮ็ดบ่ใหญ่เนาะ
เฮ็ดไว้ในครัวเรือนเฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่ ตัวนี้ก็สิมาขยายอยู่นี่อีก ต้นของมันเต็ม
เฮ็ดแบบออเจาะครับพี่น้อง แต่ว่าได้ผลคุ้มค่า เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เนี่ยบัดนี้ครับ ปลูกผักกางมุ้งไว้กินในครัวเรือนแบบง่ายๆ ครับ
นี่เบิ่งติ
ใส่ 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 อู้
เบิ่งฮากมัน
อู้ ไปเบิ่งแต่หมู่เพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง
นี่
บัดเดี๋ยวมาเฮ็ดของเจ้าของแล้ว ได้ผลครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ ใส่ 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 ใส่
นี่ฮากมันก็สิลงไปหากิน
โอ้ นี่ฮากเพิ่น
แม่น
โอ้ อันนี้ผลผลิต เดี๋ยว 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 ใส่ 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 โอ้ย งามแฮง โอ้ ผักบุ้งก็คือกัน
อันนี้ผักชีลาว
เออ ผักบุ้งก็งามคือกันครับพี่น้อง
ผักชีลาวก็งามคือกัน
เออ ผักชีลาวก็งามคือกัน
ฮากมัน
ฮากเพิ่นตั้งซ้อนเดียว อู้ อุ้ย
งามกว่าปลูกใส่ดินอีก
เออ สุดยอด สุดยอด อุปกรณ์มีโฟมแล้วก็ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำใส่หลายปานใด
อันนี้ นี่ผักบุ้ง
ใส่น้ำ
ผักบุ้งก็สิประมาณนี้
ผักบุ้งก็สิประมาณนี้ งามคือกัน
นี่งามคือกัน
พุ้นนะครับพี่น้อง ได้เบิดนี่นี่ โอ้ ได้สูตรมาจากไสครับนี่
ก็เบิ่งในยูทูบ เบิ่งในนี่ล่ะค่ะ
โอ้ แสดงว่าได้ผลเนาะ
แม่น
ขยายต่อนะครับพี่น้อง
ถ้าอันนี้
ปลูกอยู่ปลูกกินครับ
ผักอีตู่เฮาก็ตัดขวดก็ได้ เฮาก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้
โอ้ย
เอาผ้าหย่อนลง
ผักอีตู่คือกัน
แม่น
ว่ามันใส่ตะเกียงบ่
ผักอีตู่ก็งาม มึงติ
บ่มีฮาก บ่มีเน่า
นี่ผักอีตู่งาม
โอ้ย ก็ซ้ำสิกินเลยบ่อึด กันไก่ก็ได้ มีมุ้งพร้อม ลดความเสี่ยงครับ
มุ้งนี่กันไก่ บ่ได้กันแนวอื่นดอก
โอ้ พุ้นน่ะ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ
คันปลูก คันบ่มีไอ้นี่ก็จั่งซี้ก็ได้
เอาส่วนผสมเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่จักหน่อยดิ
อันที่ปลูกใส่ขวดนี่บ่
อุปกรณ์ตั้งแต่ขวด เฮาเจาะแนวใดเอา
โอ้ย ตัดซื่อ
ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง เอาตัดเคิ่งเนาะ ตัดขวดโพลาริสเฮานี่ ขวดน้ำเฮานี่
แม่น ตัดซื่อๆ ถ้าปกติก็ คันที่ดีก็เจาะฮู เจาะฮู เจาะฮู อันนี้คันบ่ได้เจาะ
ครับ
สิได้เอาน้ำมาใส่อยู่นี่ น้ำบกแล้ว
เอาแบบนี้ อันนี้ปลูกใหม่เนาะ อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกแล้ว ผลสำเร็จ แสดงว่าได้ผล เป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ดแบบเป็นจริงเป็นจังแบบนี้ครับ
ก็ว่าเห็นความสำเร็จนี่ล่ะ
แรงบันดาลใจเฮา
เออ มันเฮ็ดง่าย ครับ ส่ำสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ข้างบ้านเฮานี่บ่ได้ยากพอเม็ด
เออ แต่กี้มีแต่ซื้อเพิ่นแม่นบ่
แม่น
<laughs> โอ้ ในการ อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ได้จากมุ้งตั๊กแตนนะครับพี่น้อง เอาปรับเปลี่ยนประยุกต์เอาครับ ง่ายๆ เอาแบบกางมุ้งเลยเนาะ
กางมุ้ง แบบกางมุ้ง กันไก่ ไก่หลาย
บ่ได้เฮ็ดขายเนาะยายหน่อยเนาะ
บ่ค่ะ
ครับ บ่ได้เฮ็ดขายครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ปลูกอยู่ปลูกกิน เอา นี่ครับคือวิถีแบบบ้านๆครับ สำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่จำกัดหรือว่า อยู่ในพื้นที่ที่แบบใกล้ๆบ้านข้างบ้าน พี่น้องบ้านเฮาสามารถที่จะปลูกผักแบบไร้ดินได้นะครับ บ่ต้องรดน้ำเนาะ
บ่ต้องรดน้ำเลย
ก็ถือว่าลดการบริหารจัดการลงหลายๆครับพี่น้อง เอาปุ๋ย AB นี่เฮาเติมเทื่อเดียวบ่
เติมแต่ปลูกพุ้นแหล้ว
เติมแต่ตอนปลูก
บ่ได้เติมอีก เพราะว่าผลผลิตเฮาก็สิได้กินแหละ
โอ้ย ก็ดีเลยเนี่ย นี่ครับพี่น้อง คุ้มๆ
เฮาบ่ได้ใส่ 15 มื้อคือเขาเจ้าดอก ใส่เทื่อเดียวแล้วโลด เฮ็ดง่ายๆ
ได้ผล ได้ผล
ทำง่ายๆ อย่าไปทำให้มันยุ่งยาก
ให้พี่น้องเบิ่งให้อีกนะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง พืชที่ปลูกได้เหมาะสำหรับการปลูกประเภทนี้คือ มีอย่างไหนเนี่ยครับเนี่ย
ปลูกได้เบิด ผักขึ้นฉ่าย ผักชีหอม ต้นหอม
ต้นหอม
ผักอีตู่อิหยังที่มันพืชล้มลุกได้เบิด
พืชล้มลุก โอ้ โอ้ ดีดี
ผักอีตู่นี่แฮงงามสะออน
ลงทุนหลายปานใดครับยายหน่อย
โอ้ย บ่ได้ลงทุนหลายดอก กล่องโฟมก็ 20 บาท อันนี้ขวดเฮากินน้ำ เฮากินน้ำแล้วเฮาก็เอามาใช้ประโยชน์
รีไซเคิลเนาะ
รีไซเคิล ไม่ <laughs> รักโลก
โอ้ ได้การ โอ้ย โอ้ แบบนี้มีความสุขได้กินอาหารผักที่ปลอดภัย
แม่น
อ้าว ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาหน่อยครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ต้องเฮ็ดหลายหรอกค่ะ เฮ็ด
ครับ
พอประมาณ เฮ็ดพอใช้ในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ
ส่ำสิกิน กินบ่เบิดเนาะ
ส่ำสิกิน กินบ่เบิด เฮ็ด
เออ
ผักอีตู่ก็ คันเฮ็ดในครัวเรือนก็สักสองต้นเท่านั้นแหละ
เออ
ก็ได้กินแล้ว
เฮาก็ลดรายจ่าย
แม่น
ลดรายจ่าย ลดรายจ่าย เฮาก็บ่ได้ใช้เงินหลายครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง มีแต่ได้ครับ ได้แหล่งอาหารที่ปลอดภัย ได้ลดค่าใช้จ่าย ได้เฮ็ดกิจกรรมที่มีประโยชน์
บ่ได้ใช้คำว่าขาดทุน อันนี้มีแต่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินเอง เฮาบ่ได้ไปจำหน่าย เฮ็ด
ขอบคุณนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะ เกษตรบ้านๆ วิถีใหม่สร้างรายได้ครับ ขอบคุณยายหน่อยหลายๆ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเยี่ยมมาชม เกษตรผสมผสานข้างบ้านครับ สไตล์หนุ่มโพธิ์ไทร สไตล์ยายหน่อยนะครับ ของทางช่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำครับพี่น้อง ทางในก็มีคะน้านำ คือกะหล่ำบ่
อันนี้กะหล่ำห่อ
เออ กะหล่ำห่อครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีทุกท่าน ผมหนุ่มโพธิ์ไทรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ